วงการแพทย์ทั่วโลกค่ะต้องตะลึงค่ะหลังจากที่นักวิจัยไทยค่ะค้นพบสูตรต้านมะเร็งจากมังคุดราชินีผลไม้ไทยค่ะ
เพราะว่าเป็นการจัดงานผลงานนักวิทยาศาสตร์ไทยก้าวไกลระดับโลก
ในช่วงที่ราคามังคุดตกต่ำจนก่อให้เกิดปัญหาแก่เกษตรกรชาวสวนมังคุดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คณะนักวิจัยของศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยจึงได้นำเนื้อมังคุดที่มีราคาตกต่ำในช่วงการผลิตสูงสุดไปผลิตเป็นน้ำมังคุดซึ่งพบว่าสามารถช่วยดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาความไม่สมดุลในภูมิคุ้มกันทุกประเภทโดยได้ควบคุมสาระสำคัญ จี เอ็ม วัน ในการผลิตน้ำมังคุดให้อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมและด้วยคุณสมบัติดังกล่าวจึงส่งผลให้มังคุดได้รับความสนใจจากนักวิทยาศาสตร์อย่างกว้างขวางมากขึ้น ล่าสุดค่ะมังคุดไทยได้สร้างความตื่นตะลึงให้กับวงการแพทย์ทั่วโลกอีกครั้งเมื่อศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดงานแถลงข่าวการเผยแพร่ผลงานนักวิทยาศาสตร์ไทยก้าวไกลระดับโลกโดยงานวิจัยจากมังคุด ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการเผยแพร่การนำสารสกัดจากมังคุดไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาสุขภาพเศรษฐกิจและสังคมซึ่งไม่เพียงส่งผลประโยชน์แค่ในประเทศไทยแต่ยังส่งผลถึงในระดับสากลอีกด้วย ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงศักดิ์อังกสิทธิ์อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราหัวหน้าศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยร่วมกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ พร้อมด้วยการชมวิดีทัศน์บิมผลงานวิจัยจากมังคุดณโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร ซึ่งการคิดค้นครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นด้วยฝีมือและมันสมองของนักวิทยาศาสตร์ไทยเริ่มต้นจากการค้นพบ จี เอ็ม วัน จากมังคุดราชินีผลไม้ไทยแล้วนำไปผสมกับสารธรรมชาติบิมที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกซึ่งอาศัยปัญญาที่ได้จากภูมิความรู้และประสบการณ์จากการปฏิบัติงานในห้องทดลองกว่า สามสิบ ปีแล้วทำให้สูตรสารธรรมชาติบิมที่ได้มีประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งให้หายขาดได้ค่ะ
ที่ก้าวล้ำหน้าและสามารถคิดค้นการสร้าง ที เอช สิบเจ็ด และการสร้างสมดุลของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยสูตรสารธรรมชาติจากพื ไทย โดยเฉพาะสารสกัดอันทรงคุณค่าจากมังคุดราชินีผลไม้ไทย โดยพบว่าสูตรธรรมชาตินี้ สามารถใช้ปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันในลักษณะที่ไม่สมดุลต่างๆ ให้กลับคืนสู่สภาพสมดุลได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ได้ในระดับสูงที่จัดการกับเซลล์มะเร็งได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะมะเร็ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงที่คุกคามและฆ่าชีวิตผู้คนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก และนี่เองคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ทั่วโลกให้ความสนใจกับการคิดค้นการเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญต่อการป้องกันและชะลอการขยายตัวของมะเร็ง